สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ CBL อยู่กับผมเจนะครับผมกลับมาแล้ว เนาะ อ่าเนื่องจากผมหายไป สอง เดือนแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันมีประเด็นหนึ่งผุดขึ้นมาว่า คนไทยใหญ่แย่งงานคนไทยคนไทยใหญ่เป็นเจ้าของกิจการกันเยอะนะครับไม่ว่าจะทุกที่หรือว่า เออผมเอาแค่คนไทยใหญ่เนาะผมไม่เพราะว่าในนั้นมันเป็นต่างด้าวต่างด้าวก็คือหลายๆชนชาติไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่า อ่าพม่าหรือว่าอะไรก็ช่างครับที่มาทำงานในเมืองไทยเขาจะผิดกฎหมายนะครับ แต่ วันนี้ที่ผมมาพูดผมจะไม่ได้มาเข้าข้าง ฝั่งคนไทยหรือว่าฝั่งคนไทยใหญ่นะครับผมไม่ได้จะมาเข้าข้างฝั่งคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศหรือว่าฝั่งคนไทยใหญ่ที่เข้ามาเปิดกิจการอย่างถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายนะครับหรือแต่เขาก็เหมารวมกันว่าเปิดกิจการแบบผิดกฎหมายหมดเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ผมมี เรื่องจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นความจริงนะครับปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปเที่ยวรัชฉานนะครับ ไปไปเยี่ยมบ้านที่รัชฉานเนื่องจากว่าผมมาไทยตั้งแต่เด็กเนาะ ได้ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ทีนี้ก็ ผมได้เรียนรู้ว่าคนไทยใหญ่จริงๆนั้นทุกบ้านจะมีทุกคือคนไทยใหญ่จริงๆแล้วเขาไม่นิยมไปเป็นลูกน้องคนอื่นหรือว่าไม่นิยมไปเป็นลูกจ้างของ คนอื่นนะครับเพราะว่าทุกๆบ้านเขาจะมีกิจการของตัวเองกิจการนั้น คือคือทุกบ้านของคนไทยใหญ่เลยหนึ่งจะมีนาสองจะมีไร่นะครับเพราะฉะนั้นในฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยคนไทยใหญ่จะมีเงิน สะพัดเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะได้จากการขายข้าวได้จากการทำไร่นะครับคนไทยใหญ่จะมีเงินเยอะมากแล้วทำไมถึงหนีเข้ามาไทยนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับมีหลายสาเหตุแต่ที่สาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักก็คือมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากมาหาโอกาสเพิ่ม อ่าคือพอผมไปเห็นอย่างนั้นแล้วแล้วผมก็เห็นคนอยู่ประเภทหนึ่งที่พวกสร้างถนนไม่ว่าแดดร้อนเท่าไหร่พวกนี้สร้างถนนแบบเครื่องไม้เครื่องมือที่ราชการมันไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนประเทศไทยไงเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานก่อสร้างเนี่ยเขาจะใช้แบบแรงทุบหินก้อนใหญ่ๆจนมันละเอียดแล้วก็เอามาโรยตามถนนแล้วก็ทำไปในวิธีของเขาอะ แล้วทีนี้ก็ อ่าพอผมถามคนเหล่านั้นเป็นใครเขาบอกว่าเป็นพม่าที่มาจากประเทศพม่าจริงๆและฉานกับพม่ามันแยกกันนะถ้าถ้าแบบมันเป็นมันเหมือนเป็นคนละประเทศเลยนะเหมือนเป็นคนละประเทศเลยแต่มันเป็นอยู่ในสหภาพเมียนมาไงสหภาพเมียนมาไง แต่มันมันมันแยกกันต่างหากนะมันแยกกันต่างหากนะผมได้เรียนรู้ว่าจากละฉานจะไปจะไปที่ในเขตพม่าจริงๆมันไกลมากเลยนะมันต้องขับรถไปเหมือนจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเลยแปดเก้าชั่วโมงอ่ะ ถึงจะเข้าสู่เขตประเทศพม่าจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยคนที่ทำถนนนั่นอ่ะเพราะว่ามันแรงงานมันไม่มีคนเอาคนในชาติในรัฐฉานมันไม่มีใช่ไหมเขาก็ไปเกณฑ์มาจาก คนพม่าจริงคนพม่ายากจนกว่าคนไทยใหญ่อีกนะคนพม่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าทุกคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนเขายากจนเพราะว่าประเทศของเขามันแห้งแล้งอ่ะมันเป็นเขตราบอ่ะมันทำไร่ทำสวนไม่ได้บางพื้นที่แบบฝนไม่ตกเลยเนี่ยก็มีแบบมันร้อนมากๆแต่เขตละฉานคือเป็นเขตที่แบบ อ่าแบบชุ่มชื้นตลอดทั้งปีไงเพราะฉะนั้นเขาจะเกณฑ์คนเหล่านี้มามาทำงานในละฉานแล้วก็ค่าแรงถูกคนเหล่านี้เนี่ย จะนอนตามเต็นท์ตามข้างทางแบบทำแบบซุ้มสังกะสีนอนตามเพิงสังกะสีทำแบบนี้นะ เราพอสักพักหนึ่งคนที่อยู่มาจากประเทศพม่าจริงๆเนี่ยเขาเข้าสู่รัฐฉานใช่ไหมเขาก็เริ่มชอบอากาศเริ่มชอบสาวไตเพราะว่าขาวแต่สาวพม่าจริงๆจะมีผิวที่ค่อนข้างเข้มนะเหมือนแขกเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นพอเขามาอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็เปิดกิจการเป็นของตัวเองโอ้ไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถไม่ว่าอะไรอะไรอะไรแต่คนไทยใหญ่ที่อยู่ฝั่งนู้นเขาไม่ได้เกลียดคนที่มาเปิดอู่ซ่อมรถที่เป็นชนชาติพม่าเขาไม่ได้เกลียดนะ เพียงแต่เขาไม่ไปใช้บริการเท่านั้นเออถ้ามองว่าเป็นพม่าเราก็ไม่ไปอุดหนุนแค่นั้นแต่เขาไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้ไปเหยียดแบบนั้นแบบนี้ผมก็ไม่ได้เหยียดแต่ผม แต่ผมเขาเรียกว่าอะไรอยู่เมืองไทยนานไงผมเห็นความหลากหลายแล้ว <coughs> พอผมถามคนคนที่เป็นรัฐฉานคนที่เป็นไทยคนไทยใหญ่จริงๆว่าทำไมพม่าเขา มาอยู่ในรัฐฉานแล้วเขารวยเขามีกิจการเป็นของตัวเองคนไทยใหญ่เล่าให้ผมฟังว่า คนเหล่านี้เนี่ยตอนเขามาใหม่ๆอ่ะ อืมเขาก็มาได้ความเขาเรียกว่าอะไรความหวังอยู่แล้วว่าอยากจะไปรัฐฉานเพื่อที่จะ แค่ทำงานอันนั้นก่อนแค่ทำงานก่อสร้างแบบ แบกหามก่อนแล้วสักพักหนึ่งค่อยดีดตัวขึ้นมามองเห็นโอกาสแล้วทีนี้ที่เขาเปิดกิจการนั้นนะไม่ใช่เขาอยากรวยไม่ใช่เขาอยากจะแย่งอาชีพคนที่อยู่ในชาติเพียงแต่ว่าเขาเหล่านี้ไม่มีทางเลือกเลยเขาไม่มีตังค์เขาไม่มีทางเลือกเลยเพราะฉะนั้นพอเขาถ้าเขาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีญาติเขาไม่มีป้าเขาไม่มีน้าให้ไปหาเพราะว่าเขาจากบ้านมาไกลนะแต่คนไทยใหญ่เวลาเจ็บป่วยไปหาน้าไปหาป้าเออโอเคไม่มีตังไปหยิบยืมคนนั้นคนนี้มันได้ก็เลยแบบรักรักความสบายรักความสบายไม่คิดจะเปิดกิจการของตัวเองกูมีไร่มีนาแค่นี้กูก็พอกินแล้วอืมไม่อยากจะรวยแล้วอืมแค่นี้ก็ได้แล้วอ่าประมาณนี้ แต่คนพม่าเหล่านี้เนี่ย พอเขามาพอเขาเข้ามาแล้วเขาเปิดกิจการแล้วถามว่าเขาเอาเงินจากไหนเขาก็ อ่า หยิบยืมจากคนพม่าด้วยกันเองถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะสูงกว่าแต่เขาก็ยอมทนเพราะว่า เขาเหล่านี้ต้องอยู่ ยังไงก็ได้ให้รอดในสังคมที่แบบเราไม่มีญาติเลยไม่มีอะไรสังคมที่ต้องจากบ้านมาไกลนะครับเขาต้องต่อสู้แบบเอาจริงๆต่อสู้แบบให้ตัวเองรอดแต่พอเขารวยแล้วคนเหล่านี้เขาไม่ได้ลืมคนไทยใหญ่นะ เขายังกลับไปช่วยคนไทยใหญ่ที่แบบยังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังยังด้อยกว่าตัวเองอยู่เขาคนเหล่านี้มาอยู่เขาไม่เคยลืมบุญคุณ แล้ว พอมีแบบ ทหารไทยใหญ่อะไรที่ต้องช่วยเขากลับไปช่วยเต็มที่เวลามีงานอะไรเขาจะแต่งชุดคนไทยใหญ่เลยเหมือนคนไทยใหญ่เพราะเขาพูดไทยใหญ่ได้ไงเขามาอยู่นานแล้วกลมกลืนไปเลยคนเหล่านี้กลมกลืนไปเลยบางคนก็ตั้งชื่อเป็นคนไทยใหญ่ไปเลยอ่า แล้วก็อืมอันนี้คือบทเรียนที่ผมได้จากรัฐฉานแต่ในประเทศไทยมันก็แทบจะคล้ายๆกันครับที่คนไทยใหญ่ต้องต่อสู้เพราะว่าเขาไม่มีญาติมีอะไรเลยไงเขาไม่มีญาติที่ต้องไปหาเวลาเจ็บป่วยอะไรมาเพราะฉะนั้นเขาต้องทำทุกวิธีทางให้มันดิ้นรนทุกวิธีทางให้มันรอด ให้มันหลุดพ้นในสังคมที่ต้องใช้เงินไปโรงพยาบาลต้องใช้เงินไปอะไรๆต้องใช้เงินคบคนเขาก็จะดูก่อนไอ้คนนี้มีเงินหรือเปล่าจะหาแฟนสักคนหนึ่งเขาก็ต้องหาว่าไอ้คนนี้มีเงินหรือเปล่าเพราะฉะนั้น คนเหล่านี้เขาต้องดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่รอดในสังคมประเทศไทยนะ อันนี้ก็ ในมุมมองของผมนะจะผิดจะถูกอันนั้น ก็ความคิดเห็นของท่านคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าที่คนไทยใหญ่เข้ามาเนี่ย เพราะว่าเวลาไปทำงานเนาะผมเคยไปสมัครงานหลายที่มันจะมีที่เขียนเขียนไว้ว่ารับเฉพาะคนไทยเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยใหญ่มาแย่งงานคนไทยผมว่าก็ไม่ถูกเสียทีเดียวเพราะว่ามันมีหลายพื้นที่มากที่เขาไม่รับคนไทยใหญ่เลยไม่ว่าจะร้านอาหารโรงแรมหลายๆที่เขาจะ บอกเลยว่ารับเฉพาะคนไทยแต่ก็มีอีกหลายพื้นที่ที่ให้โอกาสคนไทยใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะสงสัยว่าผมกลับมาทำไม เออ ทางที่บอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายก็คือมันมีคนคอมเมนต์แบบเยอะๆผมเยอะมากเลยคล้ายๆแบบว่า เวลาเห็นผมด้วยแบบไม่ทำคลิปยอมแพ้แล้วคนเหล่านี้เนี่ยดีใจอ่ะคนเหล่านี้ดีใจแบบ มีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ดูว่าไอ้คนพวกนี้พวกมึงคิดผิดเดี๋ยว ครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบพระคุณมากครับ